สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันที่เราเจอกันประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบเก้านะครับผมวันศุกร์ที่สิบเก้าศุกร์หรรษานะครับแป๊บๆหมดอาทิตย์อีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่หมีสรุปข่าวเมื่อวานให้ฟังก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างเนาะนะครับเมื่อวานนะครับทองคำนะครับปรับตัวลงมาร่วงลงมาประมาณยี่สิบห้าดอลลาร์นะครับปิดแนวรับที่สำคัญครับแนวรับที่สำคัญหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับอ่าเมื่อวานเนาะนะครับกรอบแนวต้านนะครับวันนี้อยู่ที่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับหลังจากที่นะครับนักลงทุนเขามองว่าเฮ้ยเฟดเตรียมปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์นะครับหรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ dollar index ของเราเนี่ยนะครับอ่าปรับตัวสูงขึ้นถึงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดห้าเจ็ด นะครับเรียกได้ว่าเบรกกรอบหนึ่งร้อยสองขึ้นไปละนะครับหลังจากที่ทดสอบอยู่หลายรอบนะครับแล้วก็เมื่อวานตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานครับน้อยกว่าที่คาดการณ์นะครับน้อยกว่าที่คาดการณ์ก็นักลงทุนมองว่าอ้าวน้อยกว่านะครับน้อยกว่าแบบนี้ก็ขึ้นดอกเบี้ยได้สินะครับมันก็เลยเกิดเป็นลักษณะของตัว panic sell ลงมาอย่าลืมนะครับว่าหลักการเล่นทุกวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงวีคนี้ที่ผ่านมาก็คือในส่วนของตัวนักลงทุนนั้นเขาคาดการณ์ว่านะครับ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับอ่าแล้วก็ดอลลาร์แข็งค่านะครับกับเมื่อวานนะครับรัสเซียนะครับโจมตียูเครนนะครับคืนเดียวยิงขีปนาวุธเข้าไปสามสิบลูกนะครับไฮไลท์ที่สำคัญครับวันนี้ในส่วนของตัวบัญชีเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวอันนี้พี่หมีไปดูในอ่า Forex Factory ให้นะครับข่าวที่น่าจับตาวันนี้นะครับก็คือ อ่าสัปดาห์หน้านะครับมีในส่วนของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute นะครับแล้วก็ตัวเลข จี ดี พี นะครับและคาดการณ์ว่าในส่วนของตัวเพดานหนี้นะครับจะจบก่อนศุกร์หน้านะครับก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับคราวนี้เรามามองครับปัจจัยเศรษฐกิจที่สำคัญในวันนี้ก่อนที่เราจะไปดูกราฟกัน นะครับอาจจะพาไปดูตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงวันนี้มาสายนิดนึงนะครับไม่นิดแหละมาบ่ายเลยนะครับติดประชุมนะครับประชุมยาวเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับอ่ะมามองครับตัวเลขคาดการณ์ครับขอเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานเนาะ employment นะครับอ่านะครับคาดการณ์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับซึ่ง สองแสนห้าหมื่น เนี่ยน้อยกว่าคราวที่แล้ว นะครับน้อยกว่าที่เกิดขึ้นจริงปรากฏว่าเป็นไงครับตัวเลขที่ประกาศจริงนะครับกระทรวงแรงงานประกาศออกมาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับต่ำกว่าที่คาดการณ์ต่ำกว่าคราวที่แล้วลดลงจากคราวที่แล้วประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับอ่าประมาณ สองหมื่นสองหมื่น นะครับนักลงทุนก็เลยเกิดความแพนิคว่าเฮ้ยถ้าแบบเนี้ย เฟดมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยนะ เพราะเศรษฐกิจมันดีขึ้นถูกไหมครับ คนว่างงานกันน้อยลงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตัวเลขว่างงานตอนนี้มันมีนัยสำคัญอยู่อย่างหนึ่งที่มันเกิดความลดลงนะครับ ตัวเลขว่างงานเขานับจากเอกสารที่ยื่นเข้าไป นะครับ เอกสารที่ยื่นเข้าไป แต่สิ่งที่เรามองครับ นะครับ ก่อนหน้านั้นเขามีการ lay off พนักงานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะนะครับ ตัวเลขนัยยะตัวนี้นะครับ ทดไว้ในใจนะ การรับเข้าไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเสมอไป มันเป็นการรับชดเชยจากการ lay off รอบก่อนก็มีนะครับ ก็มีเนาะนะครับ เพราะว่าถ้ามันดีมากขนาดนี้นะครับ มันเทแรงกว่านี้แล้วเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนิดเดียวเองนะครับ วิ่งแบบ เขาเรียกนะ วิ่งแบบขำๆอ่ะนะครับ เราก็ได้ขา sell กันลงมาเนาะ พี่หมีก็รอเบรกใน time frame เอ็ม ห้า ลงมานะครับ พอดีพาแฟนไปช้อปปิ้งเนาะนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูครับ มีตอนบ่ายโมงผ่านไปแล้วนะครับ ตอนบ่ายโมงนะครับ พี พี ไอ นะครับดัชนีภาคการผลิตของเยอรมันนะครับ ต้นทุนการผลิตลดลงแล้วนะนะครับ เตรียมนะครับประกาศนะครับ ในส่วนของตอนบ่ายสามนะครับ อี ซี บี Economic นะครับของยุโรปนะครับ ตอนนี้ลดลง ดี เอ็กซ์ วาย น่าจะลงนะครับ น่าจะกดค่าสกุลเงิน ดี เอ็กซ์ วาย ได้นะครับ อ่า และก็คืนนี้ครับ ช่วงทุ่มครึ่งอังกฤษ อ่า อเมริกาไม่มีอะไรนะ มีแค่ Fed Chair Leader ช่วงนี้ แต่ไฮไลท์คืนนี้อยู่ที่นี่ครับ ลุงพาเวลครับ ลุงพาเวลนะครับ มันน่าจะเป็นการพี่หมีดูหน่อย ถ้าพี่หมีจำไม่ผิดนะครับ Fed Chair ตัวเนี้ยเป็นในส่วนงานเสวนาวิชาการที่วอชิงตันดีซี นะครับ ที่วอชิงตันดีซี มันการเสวนามันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกครับ มันน่ากลัวที่ตอนนักข่าวถามลุงเนี่ยแหละว่าดอกเบี้ยลุงจะเอายังไงต่อนะครับ ลุงเจอโรมของเราเนี่ยจะเอายังไงต่อ คืนนี้ตอนนี้ครับ น่าจะผันผวนพอสมควรนะครับ น่าจะมีเล่น และปกติศุกร์หรรษาเนาะนะครับ มันผันผวนอยู่แล้วนะครับ มันผันผวนอยู่แล้ว และถามว่า เอ๊ะพี่หมีพวกเนี้ยนะครับ พอมันประกาศออกมาทำไมมันไปส่งผลกับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ อย่าลืมนะครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย คือตัวเงินสกุลหลักนะครับ ในตะกร้าเนาะ ปกติแล้วการวิเคราะห์ค่าเงินที่จะแข็งหรือจะอ่อนนะครับ เขาจะใช้คู่สกุลหลัก หก ตัว นะครับ โดย ดี เอ็กซ์ วาย นั้นเป็นตัวหลักนะครับ จะสังเกตได้เลยครับ ถ้ากลุ่มพวกนี้เคลื่อนนะครับ คู่เงินสกุลหลัก หก ตัวขยับหมดนะครับ ขยับหมดนะครับ ความอ่อนค่าแข็งค่าแต่ละประเทศไม่ได้เป็นคนกำหนดเองนะครับ แต่ละประเทศไม่ได้เป็นคนกำหนดเองเนาะนะครับ มันเป็นในส่วนของตัว ไอ เอ็ม เอฟ ที่เป็นคนประเมินออกมาให้นะครับผม อ่ะ คราวนี้เรามามองทางด้านเทคนิคกันบ้าง เราดูทางด้านเทคนิคไปแล้วนะครับ Time Frame Day จบแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของการที่เราเรียกว่าเสริม แรง sell นะครับ เสริมแรง sell สิ่งที่เราระวังเมื่อวานครับ โซนบริเวณนี้ครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ ที่มีว่าระวังในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ Time Frame Day นะนะครับ ว่าเขาจะลงมาหรือเปล่านะครับ ว่าเขาจะหลุดลงมาหรือเปล่า ถ้าเรานับจากสิ่งที่เขาเกิดลงมานะครับ พี เอ อ่ะ เรานับ พี เอ เซตนี้ได้เลยครับ นับ พี เอ เซตใหญ่เลยนะครับ นับ พี เอ ตรงนี้เนาะนะครับ จาก พี เอ นะครับ ที่ลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมีวัดให้นะครับว่าเขาเคลื่อนที่มาเท่าไหร่แล้วนะครับกรอบการเคลื่อนที่เนาะนะครับเขาลงมาอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน จุด นะครับ เก้าหมื่น นะครับ สามพัน จุดนะครับ เกือบ สองแสน จุดแล้วนะนะครับ เกือบ สองแสน จุดแล้วนะ ซึ่งถ้าโซนบริเวณนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนาะมันมีลักษณะของการ sideway อยู่สองช่วง อย่างที่บอกจำได้ไหมครับเมื่อวานว่าให้เขาหลุดนะ หลุดอ่าตัวโซน time frame sideway ของ time frame day ลงมาให้ได้นะครับเขาก็หลุดลงมาแล้วเนาะนะครับ และอันนี้คืออีกหนึ่งกรอบครับ อันนี้คืออีกหนึ่งกรอบใหญ่นะครับ ที่เกิดลักษณะของการ sideway อยู่สองโซนนะครับ แนวรับที่สำคัญวันนี้ หนึ่งเก้าสามหก ครับ แนวรับสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ผ่านถามว่าเขามีโอกาสขึ้นไปพักตัวไหม ถ้าโซนบริเวณที่เขาจะขึ้นไปพักตัวครับ อันนี้คือจุดที่จะขึ้นมาพักตัว จุดที่จะพักตัวนะครับ จุดที่จะพักตัวเนาะ อันนี้ในกรณีที่ day นะครับ จะพักตัวนะครับ จุดบริเวณนี้ครับ เป็นจุดที่เขาเกิดลักษณะที่มีโอกาสการขึ้นไปพักตัวได้ โซนบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ กับ หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ อันนี้คือโซนที่ day มีโอกาสจะขึ้นไปพักตัวนะครับ การที่จะขึ้นไปพักตัวหรือไม่พักตัวนั้น เดี๋ยวเราต้องมามองอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามองในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เอง นะครับ มองในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เอง กราฟยังคงบ่งบอกแรง sell อยู่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเริ่มเชิดขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ลงมาติดโซน สามสิบ นะครับ ยังมีโอกาสลงได้อยู่นะครับ ยังจะมีโอกาสลงได้อยู่ หลังจากที่เรามองกันไว้ว่าเอาไว้ยังไงครับ ว่าในลักษณะของ time frame day ที่เราเห็นนั้น เขาเป็นลักษณะของตัว divergence ที่เกิดขึ้นนะครับ divergence ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าจะเบรกตรงนี้มันเบรกโครงสร้างยังนะครับ ในส่วนของตัว market structure time frame นั้น เป็นลักษณะของการเบรกโครงสร้างแล้วนะครับ เป็นลักษณะของการเบรกโครงสร้างแล้ว ถ้าเรานับจาก swing high swing low ที่เกิดขึ้นนะครับ ลักษณะตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณตัวนี้ครับ เราเรียกว่า ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ อ่า เราเรียกว่า ซี เอช โอ ซี เอช เนาะ ที่เบรกโซนนี้มาได้นะครับ เราเรียกว่า ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ ซึ่งในลักษณะของตัว Change of Character ตัวนี้ที่สามารถ break low ตัวนี้ลงมาได้นะครับ จุดที่เขามีโอกาสขึ้นมา test นะครับ จุดที่เขาจะมีโอกาสขึ้นมา test นะครับ โอ้ สูงเหมือนกันนะนะครับ สูงเหมือนกันเลยแหละ จุดที่เขาจะขึ้นมา test ได้นะครับ ลักษณะของการขึ้นมา มันจะเป็นลักษณะของการ pull back นะครับ pull back เพื่อทำการทดสอบต้านและกลับลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้ากราฟจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ถ้าจะสวยเลยหลุด หนึ่งเก้าสามหก ลงมาให้ได้นะครับ โซนนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า change of character กราฟเกิดลักษณะเปลี่ยนโครงสร้างของ time frame day นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างของ time frame day เนาะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งประมาทครับ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ ยังไม่ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขนาดนั้นนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสามหก ได้เนี่ยโอ้โห สบายใจละตุ้ยนะครับ อันนี้ยังไม่หลุดเนาะอ่ะคราวนี้เรามามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ time frame เอช สี่ นะครับ ตอนเช้า สิบเอ็ดโมง ไม่ใช่เช้าแหละ สิบเอ็ดโมงนะครับ เกิดเป็น พี เอ buy ขึ้นมาครับนะครับ เกิดเป็น พี เอ buy ขึ้นมา ตอนนี้กราฟกลับขึ้นมาละนะครับ กราฟเขากลับขึ้นมาละ การกลับขึ้นมาของกราฟตัวนี้เรามองนะครับว่าเป็นลักษณะของการพักตัวก่อนนะครับ ถ้ากราฟไม่สามารถไปไหนได้นะครับ กราฟไม่สามารถไปไหนได้ เขามีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ ถามว่าโซนพักตัวที่เราจะเฝ้าระวังอยู่ที่โซนบริเวณไหนอ่ะถ้ามองกว้างๆเลยนะครับ ถ้ามองกว้างๆเลยนะนะครับ ถ้ามองกว้างๆเลยนะครับ อันนี้คือกว้างมาก อันนี้คือกว้างเลย เดี๋ยวพี่หมีไล่จากโครงสร้างราคาให้ดูว่าถามว่าทำไมมันถึงอยู่โซนบริเวณนั้นนะครับ ลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นครับ กราฟเป็นลักษณะของการสร้าง base เนาะ ก่อนที่จะเกิด swing high ขึ้นมานะครับทำเกิด swing high ขึ้นมา กราฟทำ swing low นะครับทำ swing high นะครับทำ swing low นะครับทำ swing high ขึ้นมาใหม่นะครับ ในลักษณะของโซนบริเวณนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ในลักษณะของโซนบริเวณนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นในลักษณะของสามเหลี่ยมที่เกิดเนาะ เป็นลักษณะของ pattern ที่เกิดนะครับ อย่างที่บอกว่าให้เขาเบรกโซนนี้ลงมาให้ได้นะ พอเขาเบรกเสร็จครับกราฟทะลุลงมานะครับ กราฟทะลุลงมานะครับ ถ้าเรามองตาม time frame เอช สี่ นะครับ ตรงเนี้ยคือในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า change of character นะครับ change of character นะครับ C H O C H นะครับ change of character ลักษณะการที่เขามีโอกาส เขามีโอกาสขึ้นมา retest โซนบริเวณนี้ได้ครับนะครับ ถึงโซนบริเวณพวกนี้มีโอกาสขึ้นมา retest ได้นะครับ ก่อนที่เขาจะกลับลงไป ถามว่า high สูงสุดที่กราฟจะมา retest คือโซนบริเวณไหน โซนบริเวณตรงนี้ครับ แต่ยากนะครับ มอง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก่อนนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นมา retest เนาะ ถ้าถามใจพี่หมีตรงๆเลยนะครับ ถ้าใจพี่หมีตรงๆเลยนะ ให้เบรกโซนนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ เบรกหนึ่งเก้าเจ็ดแปดขึ้นมาให้ได้ก่อน หรือหลุด trend line ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้คือลักษณะโครงสร้างนะครับ เป็นลักษณะของการพักตัวของกราฟนะครับ อ่า ของ time frame เอช สี่ เนาะนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาวางแผนการเทรดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันเนี้ยอ่านในส่วนของตัวแต่ละ time frame ลงมาให้ได้ให้ฟังอยู่นะครับ ในลักษณะของตัว อาร์ เอส ไอ เองนะครับ ในลักษณะของตัว อาร์ เอส ไอ เองกราฟบ่งบอกแรง sell นะครับ หลังจากที่ลงมาถึงโซน over อ่า โซน เจ็ดสิบ นะครับ โซนสามสิบเนาะหลังจากที่ลงมาถึงโซนสามสิบนะครับรอดูนะครับถ้าเขาโอกาสขึ้นมาจังหวะที่เขามาถึง อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโอกาสที่เขามาถึง อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้คือโซนเฝ้าระวัง นะครับเฝ้าระวังนะครับเขาอาจจะกลับตัวลงไปและสร้างกรอบ sideway อันนี้เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นไปได้นะในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับสุขหรรษาเราใช้ความระวังให้มาก นะครับสุขหรรษาเราใช้ความระมัดระวังให้มากเนาะนะครับมาดู time frame เอช หนึ่ง ครับพี่หมีมาได้ออเดอร์เซตนี้ อ่ะนะครับ พี เอ buy แล้วตอนเขาลงมา test ตรงนี้นะครับเก็บโซนบริเวณตรงนี้พอดีเลยนะครับตอนนี้นะครับกราฟยังเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าเสริมแรง buy อยู่นะครับเสริม แรง buy อยู่นะครับ อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือได้แล้วนะ นะครับยืนเหนือได้แล้วนะครับจุดที่กราฟจะมาทดสอบให้ระวัง อี เอ็ม เอ ครับ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับอ่าคนที่เข้า buy อยู่ให้ระวัง อี เอ็ม เอ หรือในลักษณะของตัว High เดิมนะครับ High เดิมอันนี้คือจุดในการเฝ้าระวังนะครับอันนี้คือจุดในการเฝ้าระวังของตัว Time Frame เอช หนึ่ง นะครับของ Time Frame เอช หนึ่ง เนาะนะครับคราวนี้เรามามองในส่วนของตัวนี้ครับแผนการเทรดวันนี้ นะครับแผนการเทรดวันนี้นะครับอ่า เดี๋ยวพี่หมีขีดนี้แป๊บหนึ่งนะครับจะส่งเข้าห้องไลน์ให้ก่อนนะครับพอดีเพิ่งวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์กราฟสายวันนี้นะครับขอเปลี่ยนสีก่อน นะครับ อ่ะโอเค จุดเฝ้าระวังไฮเดิมครับ จุดนี้ครับ อ่ะ นะครับอันนี้คือสุดท้ายละ นะครับอันนี้คือกรอบสุดท้ายที่มอง นะครับกรอบสุดท้าย นะครับกรอบ ที พี สุดท้ายที่มองนะครับ เอาแค่ตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้คือจุดเฝ้าระวังของตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับถ้าเขาไม่ผ่านเขาจะเป็นยังไงครับถ้าเขาขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเขามีโอกาสที่จะสร้างกรอบ sideway โซนบริเวณนี้ใหม่ นะครับอ่าสร้างกรอบ sideway รออะไรครับรอตลาดอเมริกาอีกหนึ่งรอบนะครับรอตลาดอเมริกาอีกหนึ่งรอบเนาะอันนี้คือจุดที่เขาจะเกิดหรือถ้าเขาไม่สามารถผ่านโซนเส้นตรงนี้ได้ครับกรอบตรงนี้จะเป็นกรอบที่เขา sideway อีกหนึ่งรอบนะครับกรอบตรงนี้จะเป็นกรอบที่เขา sideway อีกหนึ่งรอบให้เราเฝ้าระวังโซนนี้นะครับเขาเบรกในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ สามสิบ ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะ นะครับที่พี่หมีอ่าไลน์เตือนเข้าไปนะครับว่าให้ระวังนะครับในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ เอ็ม สามสิบ นะครับอ่าเดี๋ยวพี่หมีแชร์เข้ากลุ่มให้ นะครับแชร์ให้โอเคจะได้เป็นจุดเฝ้าระวังกันเอาไว้ก่อนเนาะนะครับเขาเบรก อี เอ็ม เอ สามสิบ ลงมาได้แล้วนะครับและเขาก็ลงมา test โซนบริเวณนี้นะครับก่อนที่กลับขึ้นไปตรงเนี้ยในส่วนของตัว time frame เอ สามสิบ นะครับถ้าเราสังเกตนะครับเขาเริ่มสร้าง base แล้วนะ นะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงมาได้นะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงมาได้เราไม่เล่นแล้วนะ เรารอตลาดอเมริกาอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ เนี่ยเกิดการ sideway แล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาโซนนี้ไม่ผ่านและเขาทะลุลงมาได้ หรือเขาอาจจะ sideway อยู่โซนบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือมองจาก เอ็ม สามสิบ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ รอ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้ส่งตารางบัญชีเศรษฐกิจให้แต่เช้าแล้วในหน้า Facebook ที่อ่านมากันเมื่อกี้ เราเห็นแล้วนะครับ ตอนไหนว่ากราฟมี volume นะครับ อยู่ที่ความเข้าใจในการทำกำไรของเราละนะครับ อยู่ที่ความเข้าใจในการทำกำไรของเราแล้วเนาะนะครับอ่ะโอเค คราวนี้เรามาวางแผนการเทรดกันครับว่าแผนการเทรดวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขอวางแผนการเทรดใน time frame เอช สี่ นะครับ โอ้โห มันดูงอนแง่นจังเลย งอนแง่นในพี่หมีคือมันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ มันแคบ กราฟมันแคบนะครับ กราฟมันแคบ อันนี้คือกรอบของ เอช สี่ นะครับ กรอบ เอช สี่ เนาะ อ่า กรอบ เอช สี่ นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ กับโซนบริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ หลังจากตัวโครงสร้างที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากตัวโครงสร้างของราคาที่เกิดขึ้น swing high swing low ที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ นับ swing high swing low ให้นะครับ swing high swing low ที่เกิดขึ้น เกิดการเบรกลงมานะครับ จุดโซนบริเวณตรงนี้นะครับ คือ ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ การที่กราฟจะขึ้นมายืนได้นะครับ โอ้โห จบมาตรงนี้ใต้ต้านอย่างนี้เนี่ย จบมาตรงนี้ใต้ต้านเลยนะครับ จบแบบนี้นะครับ เป็น พี เอ ที่ไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ อ่ะ มองครับ จุดที่เรารอ พี เอ sell นะครับ จุดเนี้ยคือจุดที่รอ พี เอ sell นะครับ พี่หมีขอให้กรอบใหญ่หน่อยนะครับ จุดโซนบริเวณเนี้ยนะครับ จุดที่รอ พี เอ sell นะครับ จุดที่เราจะรอ พี เอ sell รอ พี เอ sell นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมาครับ กราฟมีโอกาสขึ้นมาถึงโซนบริเวณกลุ่มพวกเนี้ย เรารอ พี เอ sell กลับลงไปนะครับ รอ พี เอ sell กลับลงไปนะครับ ที พี ฮะ โลเดิม และถ้าไม่ผ่านครับ เขาจะเกิดลักษณะของการ sideway ในโซนบริเวณนี้นะครับ เขาจะเกิดการ sideway โซนบริเวณนี้นะครับ ถ้าเขาจะลงต่อนะครับ ถ้าเขาจะลงต่อนะครับ ถ้าจริงๆแล้วนะครับ ตามโครงสร้างเลย ถ้าจะลงต่อนะครับ จุดนี้คือจุด test สูงสุดของเขานะครับ จุดนี้นะครับ สองศูนย์สองสอง ถึง สองศูนย์สองแปด ถ้าเรามองตามโครงสร้างราคานะครับ ถ้าเขาขึ้นมาเป็นในลักษณะนี้ได้นะครับ ตรงนี้และกลับลงไปอีกทีนะครับ ตรงนี้มันถึงจะเป็น บี โอ เอส อีกหนึ่งชุดนะครับ Break of Structure นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามองกันเอาไว้ในวันนี้นะครับ ใครพอใจกำไรเก็บกำไรพักผ่อนก่อน ทำการทำงานก่อนเนาะนะครับหนีงานมาเทรดกันเยอะแล้ววันนี้นะครับ ถามไปได้ออเดอร์กันไหม หลายคนตอบมาได้ออเดอร์เลยนั่นแสดงว่าไม่ทำงานนะครับ พี่หมีหยอกหยอกหยอก นะครับ พี่หมีก็เข้าออเดอร์ทิ้งไว้แล้วก็ประชุมเนาะโอเคนะครับ อันนี้เป็นแผนการเทรดในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ